สวัสดีค่ะจะมาสอนทำสลามหนึ่ง อุปกรณ์คือ กาว แล้วก็สีกากเพชร หรือจะไม่เอาก็ได้นะ แล้วก็
สีทำไมไม่เอาพวกสีผสมอาหาร
บีส ไม่ใช้ก็ได้ผงซักฟอก ผงซักฟอกนะนะ แล้วก็หนามน้ำ อย่างแรกเทกาวลงไป ถือมือเดียวด้วยนี่ล่ะ ถือมือเดียวซะด้วย เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอา ไปเอาช้อนมาก่อน แอบลายเล็กนะคะพลาสติก มันจะได้กาวมานะ แล้วก็ ใส่สีลงไปเอาสีอะไรวะ เดี๋ยวนะ ขอเลือกสีก่อนนะจ๊ะ ขอเป็นสีนี้แล้วกัน
แม่รำคาญมากละ
โอ้ย
แม่รำคาญสุดๆละ
ว้าย ฟอฟอฟอ
ถ้าได้พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าสุดๆแล้วใช่ไหมอรเพน
แม่เพิ่งโดนเอ่อ
โดนอะไร
เขาเรียกว่าสีส้มกันละกันนะจ๊ะ บีบลงไปบีบลงไปโอ้ย เดี๋ยวนะขอบีบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดที่ก่อนนะเสียได้นิดนึงเองอ่ะไม่เป็นไรหรอก หรือเปล่า นี่ก็สีส้มนี่ก็สีส้ม ต่อไป มีติดขอบ แกมสีส้มแล้ว เอาสีส้มละ แล้วก็ใส่กาวเพชรเอาสีไหนดีวะ สีสองสีเลยตอนนี้สีส้ม ใส่ไว้ในนี้แล้วก็เทลงไป เปิดก็ยากปิดก็ง่าย เหนียว นิ้วบัง ให้ทั่วทั่วนะ ดูก่อนนะตรงไหนไม่ทั่วก็คนไปตรงนั้นเลย โอเค โอ้ยเดี๋ยวมา ตักพอตักพอ ตัก สัก ประมาณนี้ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะจะเอาอันเล็กๆเอาอัน น้อยๆนี่สองช้อน
เจ็บปาก
สามช้อนเลยอ่ะ
อยากเจ็บปากตัวเอง
แล้วก็ น้ำ
ทำไมพูดอย่างนั้น
เอาสองช้อนเอ้ยลองช้อนหนึ่งก่อนดิ เห็นผล เห็นผลครับ มันจะไม่ใช้บอแรกโหเพิ่งจะพูดตอนนี้ว่าไม่ใช้บอแรก เห็นผลแหละ โอ้ยมันเหนียว เดี๋ยวนะ นี่คนไปเรื่อยๆ ไหนอะ ถ้ามีเสียงดังก็ขออภัยกันเลยนี่เพราะกำลังอ่ะ ไหวเพราะกำลังตอกตะปู นี่นะคะเราก็เริ่มเอ่อ เนี่ยเป็นก้อนแล้วนี่ไง ขออภัยนะ เอ้ยเดี๋ยวเราเทน้ำออกนะคะ นี่ค่ะ เทเออ เทแค่น้ำนะจ๊ะสุดท้ายก็เดี๋ยวเวลา มันเลยติดช้อน แล้วหยิบขึ้นมาค่ะ หยิบยากจังเลย บีบีเอ้ยเยอะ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  เนี่ยบีไปเรื่อยๆนะคะ บีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยมันก็จะค่อยๆเริ่มเป็นสลามนะคะ เดี๋ยวขอบี้ก่อนนะถ้าเสร็จจะขอตายขึ้นมานะลืมบอกไปว่า คืออย่าลืมบีบน้ำเลยนะเอ้ยนี่ ขี้เลย อ่ะตอนนี้เออคือ นี่ จนมันยืดแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมมันต้องล้างมือด้วยนะเราต้องบีบน้ำออกใช่ไหม ยุบผม แล้วถ้าน้ำเต็มนี่เห็นว่าไม่ต้องตกใจนะ คือ ก็ล้างมือด้วยก็แล้วก็ปั้นไปด้วย เขาใช้ปากกัด เห็นอ่ะ ยืดโอ้โห ยืด เมื่อกี้ใช้ปากกัดจะผิดพลาดอะไรขออภัยนะคะโอ้ยจะปวดตัว นี่ ได้แล้วได้เก็บแล้วอันนึงเก็บใส่ ที่เก็บเลย เล่นก่อนก็ได้ อืม นี่โอเคแล้ว ก็มีสองอันละจ้า อีกอันนึงอยู่ตรงเนี้ย เอ๊ะไหนวะ เอานี่ ทำไว้ไงแล้วมันก็ไม่ยืดแล้วไงก็จะทำใหม่แหละ ทำอีกแบบนึงไงเนาะ ทำไว้ไงละ นี่ ทำสองแบบนะคะ แล้วก็ บ๊ายบายค่ะ